ข้าขอยอมือไหว้ถวยทูลทวยเทพผู้มีฤทธิ์เดชกล้าผลาล้นลื่นไหล ขอเชิญยัวระญาติย้ายเข้ามาสู่พิธีกรรม ฝูงข้าทำมงคลแต่งกุศลดีด้วย เชิญมาอวยอมเอื้อนคาถาได้ผายแผ่ให้แก่ฝูงข้าน้อยให้พลอยได้เสื่อนสม ประนมกรแล้วกราบก้มขอเชิญเทพเทวดาว่า สัคเค กาเม ท่านผู้เนากามาอยู่สวรรค์ทั้งหกชั้นนี้ จ รูเป ทวยเทวัญผู้เนาว์ห้องเทิงสวรรค์ชั้นใหญ่ รูปภพเทพไท้ให้ไวฟ้าวท้าวสาร คิริสิขรตเต ขอเชิญเทพทุกท่านผู้เนาว์ยอดขุนเขา จันตลิกเข ท่านที่เนากลางหาวอ่าวนภาเวหากว้าง วิมาเน เทพทั้งปวงผู้เนาว์ชั้นวิมานแมนแดนสง่า เทิงวิมานย่านฟ้านภากว้างข่วงสถาน ทีเป เทพทุกท่านที่เนาว์อยู่บนเกาะกลางสมุทรทะเลหลวงข่วงนทีธารน้ำ รัฏเฐ ตามหนห้องดินแดนแคว้นประเทศ จ คาเม อยู่ในเขตหมู่บ้านสถานเท่าทั่วไป ตรุวนคหเน เนาว์ในบ้านและป่าไม้ในป่าดงหนา เคหวัตถุมหิ เขตเต ตามเคหาเฮือนซานถิ่นสถานเนาว์ยัง ภุมมา จายันตุ อยู่ในไฮ่นาสาสาง ภูมิสถานดานดอนซุ่ม เทวา ชะละถะละวิสะเม อยู่ตามลุ่มแม่น้ำตามพื้นแผ่นดิน ถิ่นที่ไกลที่ใกล้ในที่ภูมิสถาน ยักขะคันธัพพนาคา เทิงยักษาคนธรรพ์นาคเนาว์ในน้ำเนี่ย อยู่เทิงบกเทิงพื้นในที่สูงหลุบต่ำ นำรุกขาป่าไม้ไกลใกล้เขตคาละ โสฬสาผู้อยู่ชั้นท้าวท่านมหาพรหม ผู้อุดมเดชาฤทธิล้นลือล้น โฮมทั้งสากลกว้างจักรวาลสถานที่ทุกๆรัฐปัตตภี สัมมาทิฏฐิเทพเจ้ามาโฮมเข้าใส่กัน ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวรวจนัง สาธโว เม สุณันตุ ณ โอกาสบัดนี้นั้นขอเชิญท่านเป็นสักขี สดับธรรมพระมุนีประเสริฐดีดวงกล้า แผ่เดชะปกป้องผองภัยไกลนิราศ ให้แก่ญาติพี่น้องของข้าคู่สู่คนนี้ ให้ได้ลุล่วงพ้นเคราะห์ใหญ่ภัยพิบัติ ขจัดมวลโรคาอย่าได้มีมาใกล้ ขอจงบันดาลให้สุขสำบายหายทุกข์โศก ประสบโชคราบรื่นรวยล้นลื่นไหล ขอให้สำเร็จได้สรรพสิ่งสลิงคาร บริวารได้อาศัยเพิ่งพาผลายู ได้เสิร์ชสู้ดูคำนำพาพุทธศาสตร์ ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้า ขออำนาจพระธรรมเจ้า ขออำนาจคุณพระสังฆเจ้า ขออำนาจคุณพระเทวดาเจ้ามาโฮมเขา ว่าซอยสู้นั่นเถาะนา หนอละเนื้อ เดิม